การใช้งานจาก b70 นะครับ สำหรับตัวสะดึงเสริมนะครับ
ปลายเปิด
หรือว่าสะดึง
ได้ได้
ของเขาเลยก็ตามแต่
คือสามารถ
เครื่องรุ่นนี้ถ้าหากว่าเราคาสะดึงไว้อยู่กับจักรนะครับ เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เขาจะฟ้องให้เอาสะดึงออกนะครับ
แต่เขาก็จะมี
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาสะดึงออกทุกครั้งก่อนทำการเปิดเครื่องขึ้นมาใช้งานใหม่ในครั้งแรกนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเครื่องที่ไม่มีสะดึงอยู่เนี่ย จะเป็นตัวแขนสะดึงว่างเปล่าอย่างนี้นะครับ
ปุ่มกลับลายซ้ายขวา
เขาจะโชว์อย่างนี้ครับหน้าจอ
ก็ลายปกติ
โชว์มาเพื่อให้เราติ๊กเครื่องหมายถูก
ถ้ากดปุ่มนี้ลายมันก็จะ
เพราะว่าเครื่องจะต้องทำการ
จะมีแบบ
calibrate ตัวแขนสะดึงใหม่ในครั้งแรกก่อนเริ่มต้นการใช้งานครับ
ชอบก็คือตีนผีปักบางมุมอันนี้เป็นแบบ auto
จำไว้นะครับ ถ้าหากว่ามีสะดึงอยู่
ค้างไปเลย
ให้เอาออกก่อนแล้วจึงเปิดเครื่องนะครับ
ใช้ง่ายแล้วก็ตัวที่ดันขาวที่ชอบคำนวณลายฟอนต์
จากนั้นก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเลยครับ
มุมไว้กับงานก็ง่ายเราก็เลือก
เครื่องก็ทำการเช็คพื้นที่เองอัตโนมัตินะครับ
ปุ่มที่ถูกเพราะว่าพวก
จากนั้นเครื่องเขาจะฟ้องให้เราใส่
เปิดลายไปตรงไม่ได้
สะดึงนะครับ เราก็จึงเอาสะดึงตัวนี้ ใส่เข้าไปครับ
ก็เราเข้าลายก็
ชุด Modify ของเราก็คือ
แล้วเราก็กดค้างไว้
ตัวสะดึงขอบๆเขาจะสูงนะครับ
ใส่ค่าแทนตัว
แต่เรา Modify มาให้มันตรงกับร่องนี้พอดี
ลายปอกค้างสีหาง
ดังนั้นถ้าหากว่าแขนสะดึงเนี้ยอยู่ในตำแหน่งอื่นเนี่ย อาจจะยัดใส่ไม่ได้เพราะว่ามันจะ
ได้เพราะ
ติดตรงช่วงหนานะครับ
ระยะจุดห้า มันก็จะปรับรายละเอียดไม่ได้เยอะ
ต้องเป็นจังหวะนี้ในช่วงที่เปิดเครื่องครั้งแรกแบบนี้เท่านั้นจึงจะใส่เข้าไปได้ครับ
อันนี้หน้าจอเราไม่จำเป็นได้
แต่หลังจากใส่เข้าไปแล้วนะครับ
เราก็ต้องไปดูว่าลายเบอร์100ของนั้น
เซ็นเซอร์จะทำการเช็
นี่เป็น
คว่าเป็นสะดึงอะไรนะครับ เซ็นเซอร์ก็คือแผ่นเขียวๆนี่เองนะครับ ที่เป็นน็อตยึดนะครับ
ลาย Applicant อันนี้จะมีลาย
เมื่อใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ
กับลาย
เขาจะโชว์ให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกอีกครั้ง เพื่อที่จะทำการ calibrate สะดึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตัวนี้
แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก
ลายแบ็คมือ มันใช้ได้ตั้งแต่ช่วย
ครับ เพื่อจัดศูนย์กลาง center ของสะดึง แค่นี้เองนะครับ
ว่า
หลังจากนั้นลูกค้าจะปักอะไร ยกตัวอย่างเช่นจะปักชื่อเด็กนักเรียนนะครับ
แล้วเราก็กด
ก็สามารถที่จะเอา
ก็จะมี
ตัว
หนึ่งก่อนมันจะเป็นสาม
สะดึงตัวเขียวเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สะดึงตัวเขียวนี่ถ้าหากว่าใส่เข้ามาจากทางด้านขวาจะใส่ไม่ได้นะครับ ต้องใส่ไปจากทางด้านซ้ายในแนวนี้เท่านั้นนะครับ เพราะถ้าใส่มาจากทางด้านขวามันจะสูง จะยัดเข้าไม่ได้ครับ
ตัวกระดาษ
ต้องใส่จากทาง
ก่อน
ด้านขวานะครับ
จะตอบให้ดูก่อนว่า
ใส่ด้านซ้ายยัดไม่ได้มันสูงนะครับ
ถ้ามีตีนผีแอปพลิเคชันตัว
จากนั้นจึงยกตีนผีช่วยครับ
เข้าไปได้เลยถ้าไม่มีก็
แต่ถ้าหากว่าเป็นผ้าชิ้นใหญ่ๆ เช่นเสื้อผืนใหญ่ๆนะครับ เราก็จะเอา เสื้อเนี่ยยัดเข้าไปก่อนนะครับ ยัดเข้าไปใต้ตีนผีก่อน แล้วจึงดึงออกมาทางด้านซ้ายนะครับ ยัดทางด้านขวาดึงออกมาทางด้านซ้าย แล้วจึงค่อยๆสอดสะดึงเข้าไปนะครับ
รูปเสร็จแล้วก็ขยับ
พอเราปักเสร็จปุ๊บ ครับ ถ้าเราจะเริ่มชิ้นงานใหม่
ไม่งั้นมันจะใส่
เราก็เอาชิ้นงานใหม่เนี่ยใส่เข้าไปแทนได้เลย
เรามีกระดาษ
โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องดึงสะดึงออกมานะครับ ก็ใส่คาอย่างนี้ไว้เลยนะครับ แล้วก็กดเลือกลายอะไรต่างๆ แล้วก็มาปักใหม่ได้เลยนะครับ
ได้เลย
ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ